Hello Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ ในเสริมทักษะทางด้านภาษาอังกฤษเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงพร้อมกันเลยค่ะ Let's สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนะคะ ในเสริมทักษะภาษาอังกฤษ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์ที่ควรรู้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมท่องคำศัพท์ไปพร้อมกับคุณครูด้วยค่ะ Let's go ที่หนึ่ง G A M E game game แปลว่าเกมนะคะ คำที่สอง G A T E gate ประตู gate ประตู คำต่อไปค่ะ G R E E N green สีเขียว green สีเขียว และคำสุดท้ายนะคะ G O O D good ดี good ดี very good เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คุณครูได้นำมาฝากเด็กๆในวันนี้ เด็กๆก็สามารถนะคะเปิดย้อนชมคลิป แล้วก็ฝึกท่องตามกันได้บ่อยๆเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาการทางด้านภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกเสริมทักษะกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านคำสั่งกันก่อนค่ะ เด็กๆอย่าลืมใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูด้วยนะคะ ระบายสีภาพการปฏิบัติตน เป็นเด็กดีและเขียนคำตามรอยปะ ระบายสีภาพการปฏิบัติตนเป็นเด็กดี และเขียนคำตามรอยปะ ก่อนที่เราจะไประบายสีรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำตามรอยเส้นปะกันก่อนค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบดินสอขึ้นมาค่ะ แล้วก็เขียนคำตามรอยปะไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ เด็ก
ใช้นิ้วชี้แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ G O O D Good D G O O D Good D เมื่อเรานะคะฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไประบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสีขึ้นมาแล้วเราไประบายสีพร้อมกันเลยค่ะ ของคุณครูเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วของเด็กๆล่ะคะ เสร็จกันหรือยังเอ่ย การระบายสีของเราวันนี้นะคะ เด็กๆก็ค่อยๆระบายไม่ต้องรีบนะคะ ผมเราก็จะใช้สีดำค่ะ ส่วนผิวเราก็จะใช้สีไข่ ส่วนอื่นๆนะคะ เด็กๆอาจจะระบายสีได้ตามจินตนาการ อาจจะไม่เหมือนของคุณครูก็ได้ รูปภาพนี้ค่ะจะเป็นรูปภาพของเด็กดีเห็นไหมคะ เมื่อเรานะคะเล่นของเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะต้องเก็บของเล่นให้เข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเขียนชื่อแล้วก็ชั้นกันค่ะ การเขียนชื่อของเรานะคะ เด็กๆก็จะต้องเขียนให้หัวกลมตัวตรง ตามรอยปากกาสีแดงของคุณครู และจะมีเด็กบางคนนะคะ ที่คุณครูไม่ได้เขียนตามรอยปากกาสีแดงไว้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อของตนเองได้เลย เดี๋ยวเรามาเขียนชื่อกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแบบฝึกในวันนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมฝึกท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันบ่อยๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ